อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
ตังพุทธัง
ตังพุทธัง
อาภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
ตังธัมมัง
ตังธัมมัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
ตังสังฆัง
ตังสังฆัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชา
ขอบูชา
ยมกปาฏิหาริย์
ยมกปาฏิหาริย์
ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัย
ในทุกสถาน
ในทุกสถาน
ในกาลทุกเมื่อเทอญสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอ้าวไปไปนี่ใครจะกราบข้างในก็ได้ใครจะถ่ายรูปเซลฟี่ ขึ้นทางไหนก็ลงทางนั้น
ลงดิลงเลย ลองลง
กลับได้แล้ว <laughs> กลับทางเดิม
เอาจับทางเดิมเพื่อความมั่นใจ